สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ Study with me วันศุกร์ เราจะไม่ แนะนำหัวข้อที่ยากนะคะ เราก็จะไม่แนะนำหัวข้อที่ปวดหัว แต่วันนี้นะคะจะมาชวนทุกคนอ่านอะไรที่มัน light นิดนึงแบบเบาๆนะคะ สบายๆ แล้วก็เป็นแนวไลฟ์สไตล์Reader Digest เนี่ยเชื่อว่าคนที่อายุไม่น้อย <laughs> ขออุบไว้ก่อนนะคะ คนที่อายุไม่น้อยน่าจะพอเห็นชื่อนี้กันบ้างนะคะ เพราะว่ามีมานานแล้ว แล้วก็มีแบบเป็นหนังสือด้วย ใครที่ชอบเข้าร้านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ พวก Asia Book อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพวกร้านหนังสือ English อะ พวกฝั่งแบบร้านหนังสือแบบฝรั่งฝรั่งนะคะ มันจะมีเป็นนิตยสาร เพราะฉะนั้น Reader Digest ก็เป็นอีกสำนักหนึ่งนะคะ ที่แนะนำ แต่ว่าบทความเขาจะค่อนข้างหลากหลายนะคะ หลากหลาย มีแบบพวก health มีพวก medicine อะไรแบบนี้ และบทความที่เลือกมานะคะ How to be happier proven ways to boost your mood and feel more connected and content อย่างคำว่า content ตัวนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่าเนื้อหาอย่างเดียวนะ content ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าเนื้อหาอย่างเดียวนะคะ แต่แปลว่าความพึงพอใจ ความพอใจได้ด้วย มีหลายความหมาย อยากจะมาชวนทุกคนคิดค่ะว่า อะไรทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกมีความสุข คืออย่างในสังคมทุกวันนี้มันมีการแข่งขันสูงถูกไหมคะ แล้วก็เราจะมีการเปรียบเทียบกันตลอดเวลา เวลาเราเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยโซเชียลมีเดียของเรานะคะ เวลาเพื่อนหรือใครก็ตามที่เป็น friends ที่ follow ที่ connect กันในโซเชียลมีเดียเนี่ย เขาประสบความสำเร็จหรือเขามีความสุขอะไรเนี่ย เราก็จะรู้ได้เลยถูกปะ และบางครั้งเนี่ยเราอยู่ในช่วงที่เฮ้ย เราก็รู้สึกว่าแบบชีวิตเรามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้มันชีวิตดีจัง คือเหมือนโซเชียลมีเดียมันทำให้เรารู้สึกเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ง่ายขึ้นนะคะ เหมือนเห็นชีวิตกันและกันในบางมุมได้ง่ายขึ้นไวขึ้นแทบจะ 24 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ ถ้าเราไม่ปิดมือถือไปซะก่อนนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ อยากจะชวนทุกคนอ่านอะไรที่มันดีต่อใจบ้าง มันจะเรียกว่าดีต่อใจไหมอ่ะ ก็คือไม่อยากให้รู้สึกว่าเรียนหรืออ่านอะไรที่มันดูแบบมีแต่สาระหนักๆนะคะ แต่ว่าอยากให้หันมาเขาเรียกว่าต้องเรียกว่า หันมาสนใจมิติทางด้านนี้ด้วย เพราะโดยส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่เชื่อว่าถ้าเกิดมาทั้งทีอ่ะมีชีวิตเดียวนะคะ ถ้าไม่มีความสุขอ่ะ บางทีมันน่าเศร้านะคะ มันน่าเศร้า แต่สำหรับบางคนที่คิดว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้กับการฟังคลิปนี้นะคะ อันนี้ขอออกตัวก่อน แต่ถ้าใครรู้สึกว่าฉันก็อยากมีความสุขบ้าง ก็ลองเปิดใจแล้วลองอ่านบทความนี้ก็แล้วกันค่ะ ที่ต้องพูดดักคอไว้ เพราะว่าบางคนก็คิดไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็แบบมองว่าความสุขมันเป็นเหมือนของฟุ่มเฟือยนะคะ แต่ก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็นการฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ในอีกหลากหลายแนว คือบทความนี้ Reader Digest เขาจะค่อนข้างเขียนอะไรที่อ่านไม่ยากนะคะ บทความเขาคำศัพท์ไม่ยาก แล้วก็ตามได้ง่าย catch up ได้ง่าย แล้วก็ไม่มีศัพท์แสง ไม่มีศัพท์แบบเทคนิคอะไร มันจะแบบถาม ชอบถามนะคะ เขาจะชอบถาม along the article เนี่ย เขาจะชอบถาม เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะหยุดคิดสักนิดนึงก็ได้นะคะ ลองตอบดูสักนิดนึงก็ได้ เนี่ย ใส่มาด้วยนะคะ World Happiness Report ใครสนใจก็เข้าไปดูได้ The modern world โอ้ยอันนี้น่าสนใจ prioritize many things wealth power popularity success ahead of the health and happiness of human beings เนี่ย ตรงนี้ถ้าเกิดให้แปลเป็นไทยคร่าวๆก็อารมณ์แบบโลกทุกวันนี้นะคะ มันให้ความสำคัญกับหลายสิ่ง แต่สิ่งที่มันมาก่อนก็คือจะมีความร่ำรวยนะคะ อำนาจ ความมีชื่อเสียง การประสบความสำเร็จสำคัญนะคะ มากกว่าสุขภาพแล้วก็ความสุขของมนุษย์ซะอีก ฉะนั้นคือแค่นี้ก็จึ้งแล้วนะคะ ไม่ได้ป้ายยา ไม่ได้สปอนนะ ไม่ได้สปอน แค่รู้สึกว่ามันน่าสนใจดี อันนี้ so what does make us genuinely happy แล้วอะไรทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงล่ะนะคะ อันนี้ลองไปอ่านดู อันนี้เขาก็มีบทความอื่นๆมาด้วย อันนี้โชว์มาให้ดูคร่าวๆนะคะ ที่เด็ดอยู่ข้างล่าง คืออันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบ how to นิดนึงนะคะ เนี่ย check in with friends เนี่ย อันนี้ขออนุญาตนะคะ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกแต่คิดว่ามันน่าจะดีอยู่แหละ embrace something นะคะ นี่เขาก็มีคำอธิบาย เนี่ย คือบางทีถ้าเจอคำที่เป็นภาษา ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่เก็ตอะ มันจะมี context นะคะ อย่างตัวเนี่ย อันเนี้ยกับอันนี้นะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเธอ มันคือการขยายนะคะ มันคือความหมาย ไอ้คำเนี้ยมันคือ the feeling of taking pleasure in someone else's misery โอ้ ไม่แปลนะ <laughs> แค่เห็นคำว่า misery ก็ช็อกนิดนึงนะคะ เอาเป็นว่าคำนี้เนี่ย คำที่มันขึ้นต้นยากๆเนี่ย คำนี้นะคะ ไม่แน่ใจภาษาอะไร ความหมายมันคืออยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเวลาเจอศัพท์ที่ยากๆ อย่าเพิ่งไปกลัวนะคะ บางทีมันจะมีความหมายให้เลย หรือถ้ายิ่งมันเป็นคำศัพท์ที่แบบมันดูเป็นชื่อเฉพาะอะค่ะ มันจะต้องมีคำอธิบายแน่ๆนะคะ ใน reading เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจ Strike up a conversation with strangers อันนี้ก็ทำให้เรามีความสุขหรือเปล่า Go out of your way to be kind แต่ but know your limit นี่นะคะ Let go of grudge คือบางทีอะแต่ละคนนะคะมันมีความสุข การมีความสุขเนี่ยมันต่างกัน แค่แบบบางคนได้กินข้าวได้อยู่กับเพื่อน หรือว่าได้เล่นกับหมากับแมวเนี่ยก็มีความสุขแล้วนะคะ แต่บางคนความสุขอาจจะมากกว่านั้น เอาเป็นว่า ถ้าให้คำแนะนำสั้นๆนะคะ ก็คือแอบรู้สึกนะคะ อันนี้มุมมองส่วนตัวแอบรู้สึกว่าความสุขเนี่ยมันจะมาจากการที่เรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหน เราเป็นใคร เราต้องการอะไร เพราะถ้าเรารู้ตัวเราว่าเราเป็นใครเราต้องการอะไรอะค่ะ มันเหมือนเราก็จะรู้ว่าลิมิตของเราอยู่ตรงไหน แค่ไหนเราพอแล้ว และเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าตัวเอง เฮ้ย ตรงนั้นคือฉันได้แล้ว ฉันพอแล้ว เวลาเราไปเจอคนอื่นที่เขาดูเหมือนจะมีมากกว่าเราอะค่ะ เราจะไม่รู้สึกสะเทือนหรือไม่รู้สึกหวั่นไหวอะไรมากอะ คือไม่ได้จะมาผันตัวเป็นไลฟ์โค้ชนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ คือบทความพวกนี้อ่านไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะ มันดีต่อใจนะคะ แล้วก็มันทำให้เราเป็นมนุษย์มากขึ้นอะ คือไม่ใช่แต่แบบ กลับมาทำงาน กลับมาถึงบ้าน อาบน้ำนอน ตื่นมาอีกที อ่ะ ไปทำงาน กลับมาอีกครั้ง มันวนลูปเป็นหุ่นยนต์นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีก็ลองดูนะคะ ใครที่มีปัญหาเครียดอยู่ก็ขอให้เจอทางออกไวๆ Anyway Happy Friday นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันเสาร์ เอ้ย วันศุกร์ <laughs> จะพูดว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์ ไปละ สวัสดีค่ะ